station ที่มารับยี่สิบสามโลนะ พี่การก็มาเจอพี่จ้ากับนี่เขาก็เลยมาขึ้นขึ้นรถ
บรรยากาศทางเข้าสนามเจริญสุขมงคลจิตนะครับ สนามฟ้า นี้เช้าวันอาทิตย์นะครับ ตีสี่ยี่สิบ วันนี้มาที่สนามฟ้ามาวิ่งงานเฉลิมพระเกียรติ CIB Run นี่เป็นบรรยากาศเปลี่ยนจากสนามปั่นมาเป็นสนามวิ่ง
ปั่นจักรยานสนามนี้อยู่แล้ว แต่ไม่เคยมีโอกาสวิ่ง อยากจะมาลองทดสอบสนาม
ต้องอย่างนี้ บริเวณจุดรับเสด็จนะครับ สนามเจริญสุขมงคลจิตนะครับ ปกติเราก็จะออก จากจุดนี้เพื่อไปปั่นวันนี้เราเปลี่ยนมาเป็นวิ่งคึกครื้นดีครับ กำลังวิ่งเข้าบล็อกนะครับ ตัวยาวมาก ไปที่บล็อก บี
สี่ระยะด้วย นักวิ่งในแต่ละระยะนี่เยอะมากเลยนะคะ
เอาล่ะเริ่มวิ่งกันแล้วนะครับ พี่ๆนักวิ่งทุกท่านเชื่อว่าหลายคนตอนนี้
เมตรเอง กำลังจะเข้าทางโค้ง แถวเยอะเครื่องบินบินผ่านแล้วครับ วิ่งมาได้เกือบสามกิโลนะครับ วิ่งไปด้วยความเร็วประมาณ หกสองศูนย์ พยายามวิ่งประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มีเน้นโซนสอง นี่เรามาที่กมที่ แปดจุดสอง ฟ้าเริ่มสว่างแล้วคนยังเยอะอยู่ครับแถวนี้ วิ่งอย่างความเร็วมหาชน นี่ครับพี่ชู อ่า เจอพี่ชูที่กมที่ เก้าจุด สาม จะเจอกันครับพี่ วิ่งไปเรื่อยๆเอง เก้าจุดเจ็ด นะครับแต่ที่สนามฟ้ากมสิบ ลื่นหน่อย ไม่ร้อนมากองค์แรกนะครับประมาณกมสิบสอง อ่าเรามาครึ่งทางแล้วนะครับ อ่างเก็บน้ำสวยงามมาก เลยจะไม่เห็น ธรรมชาติอะไรตอนนี้ น้ำเกลือแล้ว อุ้ยโลก็มี แตงโมดีกว่า ชุบๆด้วย นี่ขนาดวิ่งเล่นๆนะครับ อาหารการกินเพียบ นะครับ โอ้โหพระอาทิตย์ดวงใหญ่เริ่มเลยครับ แต่ของเราระยะตอนนี้ สิบสี่จุดห้า ไม่นานนะครับ มา บริเวณจุดปล่อยตัว สิบเค ครับ นี่เป็นโค้งที่สองครับ วิ่งไปได้ กมที่ สิบห้าจุดสาม กาดอ่างเก็บน้ำ บริเวณกม สิบหกจุดห้า เอายังยาวอยู่ครับ กม ยี่สิบครับ ถึงที่กม ยี่สิบเอ็ดนะครับ สุดยอดเลยพี่ โอเควิ่งไกลสุดเท่าไหร่พี่
ห้าสิบโลครับ
ชั่วโมงครับเนี่ย โอ้ยเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดชั่วโมง
ครับ
เก่งครับ สุดยอดเลยครับ
ขอบคุณครับ
จุดให้น้ำสุดท้ายนะครับ กม ยี่สิบสอง เสร็จแล้ว โอเค ขอบคุณครับ แล้วครับ ระยะทางทั้งหมด ยี่สิบสองจุดแปด กิโล นี่ก็ทำได้ประมาณ สองชั่วโมง ยี่สิบเอ็ด นาทีนะครับวิ่งประมาณเพส หกจุดหนึ่งหนึ่ง ก็เน้นโซนสอง มีทะลุสามบ้าง แล้วไว้เจอกันทริปหน้าครับ